สวัสดีครับ พบกับผมริกกี้ และนี่คือ Dogs Wonderland House พื้นที่สำหรับคนรักสุนัขที่มองการเลี้ยงสุนัขไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่คือการเสพงานศิลปะที่มีชีวิต เคยมีคำกล่าวว่า โอกาสก็เหมือนไอศครีม ถ้าไม่รีบกินมันก็ละลาย แต่สำหรับวงการสุนัขเกรดไฮเอนด์ของเรา โอกาสที่ผ่านไปไม่ได้แค่ละลายหายไปเฉยๆครับ แต่มันมักจะกลับมาพร้อมกับป้ายราคาใหม่ ที่ทำให้คุณต้องรู้สึกเสียดาย เมื่อวันก่อนผมได้รับข้อความจากลูกค้าท่านหนึ่ง ทักกลับมาถามถึงชิริว ลูกชายสุดหล่อของเรา พร้อมกับประโยคคลาสสิกที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยคิด นั่นคือ ยังได้ราคาเดิมที่เคยคุยกันไหมครับ ผมอ่านแล้วก็เข้าใจนะครับ เข้าใจในกลยุทธ์ที่ผู้ซื้อหลายๆ ท่านนิยมใช้ คือการรอ รอให้สุนัขโตขึ้นอีกหน่อย รอให้เข้าสู่ช่วงยืดตัว หรือที่วงการเรียกกันว่า Puppy Ugly ช่วงผลัดขนยืดตัว ด้วยความหวังลึกๆว่า พอน้องดูดร็อปลง ผู้เพาะพันธุ์อย่างเราคงจะใจอ่อน และยอมปล่อยในราคาที่ถูกลง เหมือนของเทหลังร้าน หรือเกรดราคาตลาดนัด แต่ผมต้องเรียนตามตรงด้วยความเคารพครับว่าตำราเล่มนั้นใช้ไม่ได้กับสุนัขบ้านเราครับ เพราะชิริวในวันนี้เขาได้ก้าวข้ามคำว่าลูกสุนัขตัวเดิมที่คุณเคยเห็นไปไกลแล้ว คุณต้องไม่ลืมนะครับว่ากาลเวลาสำหรับเราไม่ใช่แค่การปล่อยให้ผ่านไปวันๆ แต่มันคือการเจียระไน ทุกวันที่ผ่านไปไม่ใช่แค่การกินและนอน แต่มันคือชั่วโมงการฝึกฝน การจัดระเบียบร่างกาย หรือการยืน Stack และการพัฒนาท่วงท่า Movement การเคลื่อนไหวที่สง่างามขึ้นในทุกๆย่างก้าว บวกกับสายเลือดที่โกหกไม่เป็น ด้วยศักดิ์ศรีลูกชาย International Champion และแม่พันธุ์ระดับ Thailand Champion ยิ่งโตเลือดแชมป์ในตัวเขายิ่งเข้มข้น โครงสร้างมีแต่จะพัฒนาขึ้น ไม่มีคำว่าถอยหลังครับ ถ้าคุณลองเทียบสเปคระดับนี้กับการที่คุณต้องบินไปนำเข้าเองจากต่างประเทศ คุณย่อมทราบดีว่า ค่าสินสอดที่ต้องวางจะต้องสูงกว่าข้อเสนอเดิมที่เราเคยคุยกันหลายเท่าตัวแน่นอน ดังนั้นตัวเลขที่เราเคยคุยกันในอดีต จึงเป็นเพียงความทรงจำสำหรับผู้ที่ตัดสินใจช้าครับ บทสรุปของเรื่องนี้สั้นๆ ครับ เพชรแท้ต่อให้วางทิ้งไว้เฉยๆ มูลค่ามันก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา มันต่างจากก้อนหินริมทางที่จะรอวันผุกร่อน และแน่นอนที่สุดครับ เพชรน้ำงามย่อมเลือกคู่ครองที่มองเห็นคุณค่าในเวลาที่ใช่เท่านั้น ฝากไว้ให้คิดนะครับ ของดีราคาถูกอาจจะมีอยู่จริงในโลก แต่ไม่ใช่ที่นี่ และไม่ใช่กับชิริวครับ ขอบคุณที่ติดตาม Dogs Wonderland House แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ